เอ้ยคุณแสน เจ็บไหมคะ
ไม่ครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ
ระวังหน่อยสิคะ ไหนบอกว่าคุณอึดไงทำไมจะล้มซะแล้วล่ะคะ
ก็แค่ลื่นนะครับ ผมยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ นี่ดูสิครับกล้ามเป็นมัดเลยเห็นไหม
ฉันไม่มีอะไรเรียกร้อง ฉันไม่เคยต้องการ
อุ้ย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 บัวได้ยินเสียงระฆังวิวาห์ดังเง่งง่างเง่งงากได้ยินไหมคะคุณเริง
แม้ว่ามันจะดีแค่ไหนก็ไม่ต้องการทั้งนั้น
คิดอย่างนั้นเหรอครับพี่บัว
อุ๊ยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าไม่มียายนางสตรอเบอร์แหลลูกครึ่ง
แค่ในวันนี้มีเธอก็พอ นั่นก็พอแล้วที่ฉันต้องการ ก็เท่านั้นคือทุกทุกอย่างที่ใจเฝ้าคอย ฝนจะแรงจะหนักแค่ไหน ฟ้าจะดำจะครึ้มเพียงใด แม้ต้องเจออะไรแค่ไหนก็จะไม่กลัวทั้งนั้น